เป็น คตปลวกครับหาคตปลวกที่เป็น ปลวกใหญ่นะครับ ลักษณะนี้ เป็นสามเหลี่ยมครับตามตำรานะครับ แล้วก็ต้องเอาปลวกที่ลังแก่มานะครับ ลักษณะข้างใน <coughs> เปลือกนอกนี่แข็งครับ คือมันไม่ได้มี ทุกอันนะครับ ที่จะเป็นลักษณะที่เป็นหิน อันนี้คือแข็งนะครับ แต่ไม่ใช่หินครับ ผมก็เลยไม่เอา ก็เลยเอาหัวนี้ออกมาครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นหินนี่ครับ นี่มองง่ายๆครับนี่ครับ แต่คือเราต้อง พยายามแกะให้มันเบาที่สุด เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่นะครับ มันจะเป็น ข้างในคือจะเป็นเข้าไปเป็นลูก แต่ผมไม่รู้ว่าจะลูกใหญ่ขนาดไหน อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้อีกหนึ่งครับ นี่นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นดินลักษณะนี้ก็แข็งเหมือนกันครับ แข็ง นี่นะครับ แต่บางคนอาจจะคิดว่านี่คือเป็น คดนะครับ นี่ครับลักษณะเขานะครับ แข็งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นหินหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมีครับตัวนี้อยู่ใจกลางนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีน่าจะอยู่ในหัวนี้ที่เห็นมองเห็นเป็นหินนี่นะครับ เราต้องแกะออกอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ